Let's go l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 et's go
ชน
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โทษทีว่ะ
มาช้า
มึงอยู่ประเทศเดียวกูปะเนี่ยรถติดมึงไม่เคยเรียนรู้เลยสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อมึงนัดกูเวลาดี2 ชั่วโมงก็ไม่พอกับอีควายทำมาเป็นบ่น
แวะไหนหรือเปล่า
กูไปแวะอะไรกูผ่านร้านนมกูยอมรับแต่กูไม่ได้แวะ กูรีบเสร็จมาจากงานกูรีบมาหาพวกมึงเนี่ย
เวลากระเทยสุด
วันหลังมึงอย่านัดเนี่ยร้านแบบเนี้ย
โอเค
2 ชั่วโมงจริงเบส รถติด
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
เหนื่อยแล้วข้างนอกฝนก็ตกเลยโอ้โหแล้วอากาศนะมันอับมันแบบเดินมาผ่านเมื่อกี้
เป็นไง
ท่อเหม็น
ฮีนเหรอกินฮีน
มีคนเดินเหยียบไอ้ฟุตบาทอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหนี่
ก็ติดเหลือเกิน
นี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วเห็นไหมติดไหมล่ะ
แต่มึงไม่ได้แวะใช่ไหม
กูไม่ได้แวะ
กูแวะกูแวะ
ร้านนั้นเหรอ
แต่รถติดมากแล้วนั่งรถเมล์มา2 ชั่วโมงกว่าใช่
โอ้ตาย
มึงนั่งรถเมล์
กูนั่งรถเมล์มาเพื่อน
ร้อนตายเลยดิ
ร้อนสิอึดอัดด้วยคนเยอะไงแล้วไลน์บอกทุกคนไว้จะมาช้าไม่มีใครอ่านไลน์กูสักคน
ไลน์มาเหรอวะตอน
เงียบกริบเป็นเป่าสากแล้วแก้วกูมีไหมเนี่ย
ยังไม่มียังไม่มี
เฮ้ยพี่ขอแก้วหน่อยเหมือนเพื่อนพี่อ่ะโอเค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  จ้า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 
มันไม่ไลน์มันไม่เตือนนะไลน์มันไม่เตือนนะ
ไม่เตือนเหมือนกัน
มึงไลน์ไปกรุ๊ปหนังโป๊ไปอุ่น
ไม่ใช่ไลน์นั้นกูไลน์กรุ๊ปพวกเราเนี่ยแหละ
พวกมึงได้กลิ่นอะไรแปลกๆปะวะ
กลิ่นอะไร <coughs> กลิ่นท่อกลิ่นอะไรข้างนอกลอยเข้ามาเปล่าไม่มี
ไม่รู้
เหม็นปะไม่เหม็น
ตอนแรกยังไม่มีเลยกลิ่นแม่งเหมือนศพเลย
อีพลอย มึงหยุดพูดเลยนะเดี๋ยวกูตบปากตามอายุมึงเลยไม่ไปทักอะไรมั่วซั่วกลิ่นเหม็นๆนะมึงอย่าไปทักพี่แจ็คเขาบอก พวกกูมึงเนี่ยก็ตามกลับบ้านหรอกผีน่ากลัว
ไอ้เหี้ยแต่ว่าจากประสบการณ์นะกูว่าไม่ใช่กลิ่นศพ กูเคยดมแม่งหอมกว่านี้เยอะ
มึงเคยดมศพ
อันนี้มันแปลก
ๆบ้านมึงทำงานสัปเหร่อปะเนี่ย
เคยไปงานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
อาจจะอุปโลกกันไปนั่นแหละ พี่โอ๊ตมีแก้วเนี่ย
แก้ว
นี่ไงนี่ไงนี่แก้วเนี่ย
เอ้ยพ่อหนุ่มพี่ขอน้ำแข็งเพิ่มหน่อยดิจะห่วงน้ำแข็งอะไรอ่ะขอเยอะๆเลย เหยือกนึงเหยือกนึงเผื่อเพื่อนพี่ด้วยครับโอเคโอเค จ้า
อีเบส มึงได้กลิ่นศพปะ
ชัดเลย
โอ้
กลิ่นอะไรวะ มันไม่ใช่กลิ่นศพ
ถ้าถึงตรงเนี้ย กูยังไม่แน่ใจนะว่าศพไหมอะแต่กูรู้สึกว่า อัพ มันแบบ อับชื้นอะ กลิ่นมันมีความรู้สึกว่าอับชื้นอะ
ได้เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่
แต่คนละกลิ่นกัน
ใช่คนละกลิ่น
ถ้ากลิ่นปากกูมันจะออกฟันผุฟันผุ มันจะไม่ใช่กลิ่นอับแบบนี้
กูว่านะพวกมึงเนี่ยพูดถึงเรื่องศพกันเนี่ยมึงชอบไปดูไอรายการผีอะไรพวกนี้มาแล้วก็อุปโลกกันไปว่ากินทรงกินศพเนี่ยมึงจอยดิมึงมาเที่ยวอย่างนี้มันก็สนุกสนานกันดิวะ เนี่ย
จริง
น้องสาวน้องสาวชนแก้วพี่หน่อย สองแก้วเลยสองแก้วเลยจ้า มาคนเดียวเหรอ ถามยี่อะไรเนี่ยเขามาสองคน
ชัดเลย
เหม็นอะไรอะคะพี่
ไอ้ฮะ
ได้กลิ่นอะไรไหมคะ
หนูก็ดูรายการผีไปแล้วเหรอ
ข้างๆโต๊ะยังบ่นเลยว่าเหม็นไอ้คุณ
ไม่ได้กลิ่นเหรอ
ไม่อะ คิดกันไปเองมึงจอยดิวะชนแก้วหน่อยพวกเรา
ชน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ มิตรภาพของเรามันสูงค่าชนสูงนี่สองมือสองมือสูง แต่มิตรภาพของเรา18 ปีไม่เคยจางหายชนสูงสูงเว้ยเราคือ number one พวกเรา
ตอนเนี้ย กูขอโทษนะอุ่น
อะไร
มิตรภาพไม่จางหายแต่สิ่งที่มันอบอวลตรงเนี้ย กูว่ามันน่าจะมาจาก
โอ้ยพูดอะไรซีซัวเนี่ยทำงานเยอะแล้วก็ไม่จอยกัน
แต่วันนี้มึงเคลื่อนไหวเยอะด้วยนะ
มึงสนุกสนานกันเซ่เฮ้ย นอร์แมน แชมป์นอร์แมนผู้สังเกตการณ์ชนหน่อยผู้สังเกตการณ์พี่ขอเพลงสนุกสนุกนะพี่ขอเพลงสนุกสนุกหน่อยนอร์แมนโอเคป่ะพี่เป็น FC นะ
ขอคนโสดในร้านขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับ
ขอมือขอมือขอมือเลย ขอมือจุ๊บ มีความสุขเว้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าสนุกปกติก็ได้นะ
เฮ้ย
สนุกปกติดีกว่า
จริงเหรอ
สนุกปกติ
กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
มึงท้องเหรอ
ไม่เป็นไร
มึงท้องเหรอไอ้บอย
ไปโดนอะไรมา
มึงแพ้ท้องเหรอ
โอเคไหมเนี่ยพลอยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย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 
พลอยไม่เป็นไร
ตายแล้วมึงนะ
ซบลงที่อกเพื่อนดิ
ตายแล้วมึงนะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยกูเหมือนมึงจะเป็นลมไหมเนี่ย
กูจะเป็นลม
ซบลงที่อกเพื่อนซบลงที่อกเพื่อนดิ
พลอยโอเคไหมวะ
ไอ้อุ่น
เป็นไร
วะเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วเอางี้กูไม่ไหวแล้ว กูขอพูดเลยแล้วกัน ไอ้อุ่น กลิ่นตัวไม่ใช่เรื่องตลกว่ะ จักรแล้มึงอะเหม็นมากเหม็นมาก เหม็นจริงๆ
จริงเหรอ
เหม็นไปถึงโต๊ะนู้นเลย
เห็นค่ะ
สารส้มไหมพี่
โอ้โห ซีซัวพูดกูเสียเซลล์ไอ้เหี้ยกูดมมาจากบ้านมันไม่ได้เหม็น
มึงลองก่อน
ดมอีกรอบดิ
ลองดูก่อน
จักรแล้เหรอ
สองข้างเลย
นี่ก็ไม่เห็นมีอะไร
เฮ้ยไอ้ เหี้ยไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ต เพื่อน มึงเรียกโรงพยาบาล กลัวเป็นลม มึง เรียกโรงพยาบาลกลัวเป็นลม กลัวเป็นลม ไอ้เหี้ยวันหลังอาบน้ำไม่ได้จบ อย่ามาทำอะไรแบบนี้เอง โอ้ยขาด กูนึกว่าจะทิ้งตัวนิดเดียวไอ้เหี้ยเก้าอี้แหวดแหวด